อ่อนให้เนาะ
โดดจากสะดุ้งดิ
ปลาอีหยังตัวใหญ่กระบอกกระเดีย
ว่าหยัง
ปลาในใหญ่ค่ะน้องจูเลียกับน้องเดนนี่หานะคะวันนี้
เบิร์จะบังแม่ล่ะสิท้ายลูก
นั่งใหญ่กันนั่งไง นั่งใหญ่กันนั่งไง
ทำไม เลยลูกมันมาหลบของ
ไอ้ไม่อย่าไปเห็นมันตะลิตูนมันสิบ่ได้กิน
อันนั้น
ใส่กระมังไว้
เนี่ยใส่อ่างนี่ล่ะ
ใส่อ่างแล้วน้ำมาเอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่นี่แม่ลูกนี่แม่ เปิดน้ำแม่ ตื่นไหล
เอาวางลง เออนั่นน่ะวางลงมาเนี่ย
เออละตั้งน้ำ
น้ำมันหลายเนาะ
นี่ล่ะปลานี่ล่ะที่หมู่เพิ่นน่ะนี่บ่ได้กันมันตำด่างออก
โอ้ยตัวใหญ่ให้ ลาบโลดนั่น
ไปอีกไปอีก
กอบกอบมาเบิ่งนี่
ไปอีกไปอีก
เอาเบิ่งอีแดนยกสะดุ้ง
อะไร
พวกไปว่านแหงว่าได้ทอด
เออมาแล้ว
ดวงตามานี่
ปลาเข่ง
ปลาเข่ง
ปลาหมอคืออะไร
แค่มันอยากมันแค่มันอยากไปเข่งอยู่นะแค่
มันมาขาดว่ะ
โอ้ยจะมา
พูดอยู่ได้ยินเสียงโค้ง
พี่น้องสาวแดง
เอาปลาเนี่ย
แล้วคู่เนาะ
สองแม่
ได้ของดีจากแม่หมอตุนสี
มาจะ
เสียด้วยดิ
ตึกปลาจากอันแม่น้ำเขาเลี้ยงสั้น แม่น้ำเขาเลี้ยงสั้น
เห็นวันนี้ลูกศิษย์แม่หมอ ไปต่อไปเลย
ตึกปลาจากแม่น้ำเขาเลี้ยงสั้นเดี๋ยว
ไอเนี่ยปนกินกับต้นลวกดอกแค่
ไปเลยครับ ไป
ปนปน ปนกับลวกดอกแค่
ไปอีกแล้วพี่น้องไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว
ปลานั่น ปลาดุกใหญ่มี3 2ตัว ปลาสวายมี4
นี่คือลงยูทูบ
กับกู้บอก